โครงการห้องเรียนพิเศษภาษา Language Gifted Program หรือ LG เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา 2557 เป็นต้นมา โดยเริ่มที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เพื่อส่งเสริมนักเรียนที่สนใจและมีความสามารถพิเศษด้านภาษา คือ ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น และภาษาจีน โดยนักเรียนสามารถเลือกเรียนวิชาเอกที่สนใจ 1 ภาษา นักเรียนจะได้เรียนกับครูเจ้าของภาษา 8 คาบต่อสัปดาห์ แบ่งเป็นภาษาละ 12 คน รวมนักเรียน 3 ภาษา 1 ห้อง 36 คน กิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมรวมห้องทุกภาษา ได้แก่ กิจกรรมปรับพื้นฐานนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 กิจกรรมค่ายพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมการเรียนการสอนภาษา โดยครูเจ้าของภาษา เน้นให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะฟัง พูด อ่าน เขียน พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เติมเต็มตามศักยภาพของผู้เรียน มีการเรียนรู้วัฒนธรรมของเจ้าของภาษา เช่น ประเพณีวันสำคัญต่างๆ อาหาร การละเล่น อีกทั้งมีการจัดกิจกรรมในเทศกาลต่างๆ เช่น วันทานาบาตะ วันตรุษจีน Thanksgiving Day Christmas การสอนเสริมเพื่อการสอบวัดระดับ ภาษาญี่ปุ่น นำนักเรียนเข้าสอบวัดระดับ JLPT ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น และกรุงเทพมหานคร ภาษาจีน โรงเรียนปิยมหาราชาลัย ได้เป็นสนามสอบวัดระดับภาษาจีน หรือ HSK ภาษาอังกฤษ ได้ส่งเสริมให้นักเรียนสอบโทอิก นักเรียนห้องเรียนพิเศษภาษา ได้รับทุนเข้าค่ายอย่างต่อเนื่องทุกปี ดังนี้ ทุนจากกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น โครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนระหว่างประเทศญี่ปุ่น และกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออก ที่นาโกยะ ในปี 2557 ชิซุโอกะ ในปี 2558 ฮอกไกโด ในปี 2560 และ 2561 มิเอะ ในปี 2562 ทุนจากสพฐ.เข้าค่ายภาษาและวัฒนธรรมจีนนานาชาติที่ปักกิ่งประเทศจีน ในปี 2558 2561 และ 2552 ทุนจากสพฐ.เข้าค่ายที่มหาวิทยาลัยครูเทียนจิน ประเทศจีน ในปี 2560 ทุนจากสำนักงานใหญ่ส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาจีนนานาชาติ หรือฮั่นบั้น เข้าค่ายที่ปักกิ่งประเทศจีน ในปี 2558 ทุนเข้าค่ายภาษาและวัฒนธรรมจีน ที่มหาวิทยาลัยจี้หนาน กวางโจว ประเทศจีน ในปี 2561 ทุนจากสถาบันขงจื่อ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เข้าค่ายที่มหาวิทยาลัยซีหนาน ฉงชิ่ง ประเทศจีน ในปี 2557 2558 และ 2559 ทุนจากสถาบันขงจื่อ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เข้าค่ายที่มหาวิทยาลัยชนชาติกวางซี และเมืองซานตง ประเทศจีน ในปี 2562 ผลงานจากการแข่งขันต่างๆ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันเขียนตามคำบอกภาษาญี่ปุ่น ในปี 2557 การแข่งขันเล่าเรื่องจากภาพภาษาญี่ปุ่น ในปี 2558 การแข่งขันละครสั้นภาษาญี่ปุ่น ในปี 2560 การแข่งขันเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่น ในปี 2561 การแข่งขันเปิดพจนานุกรมคันจิ และการแข่งขันพูดเพื่ออาชีพภาษาญี่ปุ่น ในปี 2561 และ 2562 การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ภาษาญี่ปุ่น ในปี 2562 และ 2563 การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ในปี 2561 การแข่งขันพากย์เสียงภาพยนตร์จีน โครงการส่งเสริมวัฒนธรรมความสัมพันธ์ไทยจีน ครั้งที่ 18 ในปี 2564 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับประเทศ การแข่งขันเปิดพจนานุกรมคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น ในปี 2560 การแข่งขันร้องเพลงจีน ในปี 2561 รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การแข่งขันเล่าเรื่องจากภาพภาษาญี่ปุ่น ในปี 2560 การแข่งขันร้องเพลงจีน ในปี 2562 รางวัลเหรียญเงินระดับประเทศ การประกวดสุนทรพจน์และความรู้ภาษาจีน หรือฮั่นหยู่เฉียว ในปี 2559 รางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การแข่งขันคัดเลือกนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และศิลปวัฒนธรรมไทยในปี 2558 การแข่งขันโต้สาระวาทีภาษาอังกฤษในปี 2562 การแข่งขันแบรนด์สินค้าจีนในปี 2563 การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันเล่าเรื่องจากภาพภาษาญี่ปุ่นระดับม.ปลายในปี 2560 การแข่งขันเขียนเรียงความภาษาจีนม.ปลายในปี 2561 การแข่งขันละครสั้นภาษาจีนม.ปลาย และการแข่งขันพูดเพื่ออาชีพภาษาญี่ปุ่นม.ปลายในปี 2561 และ 2562 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันละครสั้นภาษาญี่ปุ่นม.ปลายในปี 2559 และ 2561 การแข่งขันละครสั้นภาษาจีนม.ปลายในปี 2559 การแข่งขันพูดเพื่ออาชีพภาษาจีนม.ปลายในปี 2559 และ 2562 การแข่งขันละครสั้นภาษาจีนม.ต้นในปี 2561 การแข่งขันเล่าเรื่องจากภาพภาษาจีนม.ปลายในปี 2561 และ 2562 การศึกษาต่อของนักเรียนห้องเรียนพิเศษภาษา นักเรียนได้รับทุนศึกษาต่อที่ประเทศจีน กรุงปักกิ่ง 3 คน เมืองหนานหนิง 3 คน เมืองฉางชา 1 คน สำหรับปีการศึกษา 2564 นักเรียนได้ผ่านการคัดเลือกศึกษาต่อในขณะนี้จำนวน 6 คน ส่วนนักเรียนอีก 30 คนอยู่ในระหว่างการดำเนินการต่อไป